มาส่งค่ะค่าเป็นใจมา่วค่ะวันมวยก็ค่าถิ่มาสิบส่วนปันจากว่าสิ้นค่ะเนาะจากว่าสิงวันมวยดิมันติดเป็นรองออกอ่าเอาพุดไปอ่ล็อกเนาะนะเอาพูดไปอ่ะล็อกจำเป็นจงจือเนาะเอ่อค่าติลุกตีการส่วนนะการส่วนอ่าสิบสามลายค่าถิมาลัดเนี่ยปันรองไปอ่ะล็อกค่ะเนะาะอ่อไปอ่ะล็อกเนี่ยก็มันติดเป็น อ่าタイヤล็อกนั่นก็พอแคบอันนั้นก็วน true อันนิดอันหน่อยอันที่เนปันเฮาเนาะอ่าที่タイヤล็อกเนี่ยมันจะไม่มีว่าอยู่ที่รวงได้ก็นะเอาปุตタイヤล็อกเนี่ยเนาะอ่าค่าที่ที่จะวัดสวินที่ก็คือว่าเมสเสจタイヤล็อกนะแล้วก็มันมีมาเนปันเนาะ เอาตีสวนกาตีต้นไลกนะไหนี้มันตีมันนปันเาตเลิกว่ยนะมันตีมีสังนเลเนาะก็ตีมีจ้าสามลองด้ยเลยนะคตีมาสับเนี่ยแันกว่าหนึ่งกําหนึ่งต้นหนึ่งกําหนึ่งต้นโอเคครับนันก็เขาคึ้นกวาตีอาจะว่าอ่อดีเขาค่เนาะอินดีอีอดีอีเขตีมาเตรียมว่าเนาะ message d i a l o g อ่า message dialogue x e r c i s e เลยกนะโอเคเออลองไเหาตี เอ่อมาเจอตู้อตล็อกไหนกันนะเขาก็เจอต้จอมจระเมื่อฟองเขาก็ติดประดันว่าในกราอยู่ใก้กันในค่าตีมาเจอเอ่อต้จอมจาวาปลูกกรรอยู่เช่นเคยข้าเนาะอ่ออันค่าสอนการในเนีนะเขาค่อยเห็นเหตุการณ์เมือฟองเาติดประนอะเมือฟองามาติดอันตรนเตสฟิอาเนาะเมื่อฟองเขาก็เช็ควิดีโอประดนเช็คเป้าว่ที่ในเนก็มันตดไ่ข้านะโอเคประดนในก็ค่าตีเฮซังนะค่าตีเังค่าก็ติมาเอ่อมันในปันคําดียวข้าเนาะ J เอ่อว่าค่าที่มาอ J option pay นี่กานะเอาเลยมาเติ้วอันว่า J option pay เนี่ก็นะ J option pay ตัว show message ล็อกอ่าสซเนี่ย show message ล็อกนี่กลนนะเอ่าปุ่นั้นก็มันจิมีว่าอยู่มัดเทเขาติมาเติมด้วย show m e s าล็อกแต่ก็านนะมันติมีว่าอยู่มัดเท่าอุบัติล็อกติงไว้สามลองกันเนี่นะคาตีมาเนี่ยเป็นอันยูยูชิ่นชินอันมายวนไว อ่ากลุ่มบุญนั่นเปเรื่องกลุ่มูุนั้นทองอบเจนมาสเตีาวเนาะไหก็ง่ายอ่อนก่งเหมอนกันะเขาก็มาลึกปันกลุมปูนั่นที่ก็สังเจอเขากว่เจอเออสังเอเขากว่าทในปันตีจีฟริไเนี่ยกเขาก็กว่าเส่ปันจีฟริงนั่นแหละเนาะต่อเรียวที่ก็เขาถีงไปมีสังนะเขาก็ถีงไปใส่ปันฑัก็เขาก็ใส่ปัณฑ์นอเนี่ยก็เลยนะเทอันทำป็นมาสเตีาวเนาะคิดว่าเนาะมือสูงข้าในเขานะมือสูงข้าเนาะเออปูญนั้นในก็ยอด นะยาวข้าวนะหลังจากข้าวของม้ารันเนี่ยมันตีในปันข้าวอ่ะมือสูงข้าวเนี่ยตายข้าวนะแล้วเขาตี้องว่าตายาล็อกเนี่ยค่ะเพรามันตีมีนะอ่ามันตีมีสังกัดวนาะมันตีมีประเดนทางนะอะไรอะไรเสี้ยงก็มันนะโอเคนะมันก็ติดเปลี่ยนใจนะมันก็ตีมีอันว่าเอ่อมินิไม้ส่วนแมสซีไม้่างนะมันก็ติดเปลี่ยนปุ่งจามซาเลนะหลังจากเขามาต้วยประเดนในที่มันตีมีเวทโทลิก ແລະຫນ້າເມື່ອແຕມດີໄວເຮອາຍຄອນນະຍົກກອບປັດຕົນອັນເກນະຕ້ອງເຮົາມປປມຕຫາຍຂລຂົາວ່າກນປມສດແມາຊອປັນມສລົາກປນີ້ມາຊປັນປາລປສ ไตเตे नटाई เตे ती ကောမန်တီပင်အန်အိ ਸੰ ခါမန်တီပင်အာတိုင်တဲမန်ခါလောဒမစစ်တိုင်နေခါနမစစ်တိုင်ကောကမ္ခတိကန်နေဘန်မစစ်တိုင်နိပေါငွားနဲနော်အောက်ခိုင်းနဲပန်အာမွန်ချနာငောဂုံဖမ်အင်ဖော်မေးရှင်းအာနန်းကောအဲရာမက်ဆေ့ခါကျွန်းနိုင်နာအိုကေခတ်တီမာဝါအာနော်ရဲခတ်တီမာတက်မာမွှေဆုံးခါရင်ကောနာမွှေဆုံးခါနော်အဲယောကောတိုင်တဲမန်နဲခတ်တီဝါဂရစ်တင်း นะอปองวัานี่เนี่ย那边เป็ออคำเขาอันเามาต้งตักกันกำตายเขาเลยนะโอเคยากอดีอ o อปชั่นใต้น่เนี่ยนะข้าก็เสร์เบน่วนหนึ่งสองสามก็เลยก็จะปู่านดีหรือเปลืองดีก็เขาเข้ากัดตรนเนอร์มาเต็มมนแน่เขาก็ดตรวยกันนะว่ามาซึิใต้นหนมันกว่ามันตีเขาติดสไลกกาขันต่างเ้เนาะเขาก็มาใครหนีเขาไว้ก่อนกันนะอมันก็มาเลยไว้มาซึ่ใเนีเขาติดเสร์ไว้เอรออไนนะคาิคาิเอากปียากันอยข้านะกปีเอ ตีมาตําวางไว้ติดไทยเนาะเฮ้ค่ะเ้ขา้ขามาดูง,ง่ายอีเด้นนะอเนาะโอเคจีนะอนมันก็ติมีเวจังเลยข้าเนาะพนะราว่าเป็นอีสองในกองเออืมนะโอเคมันก็ติมีไว้อยู่เอรามสนะาสเตช์แฮะอ่อ,อนิอนฟเมนะชันแฮนะวันหน่ควอชั่นในข้าเนาะข้าว่าข้าติมาสเตเอราวอันตางเออนเดืดนะจีออปชันเปลงตัวนเว่าเอราวมาสเตช์ในอะไรขา ทำนั้นในสัะทค่าของมาเรียนด้มันติดเป็นหือวาอืมก็ติเหมือนเก่าเว้เอาค่านหรืชีวาติไอนมันนั่นแหลยมันติเป็นเอรอไอกอนกคเลยนะนะแล้วก็ติหนูนั่นแนก็ติเลขหน่วกรุ๊งนะนะเป็นเตเต็มมันเนาะแล้วจำเป็นเนาะมาสมันเห็นแล้วจำเป็นอนมัเนาะเราก็เปิดค่ามาสวเอรมาสกเนี่ยก็มัติมาในบนปุเอรเนาะสัะค่าของก่อนลน์ให้มันเป็นอย่างเช่อ่า i n f o r m a t i o มาสเนี่ยนะ information message ในก็เลยมันจะข้ากับมาเรียนมันจะเป็นเออ่ชีสอมๆเข้าเนาะเป็นไอเนี่ยมันจะเป็น information เนาะมันจะข้ากันกว่าว่า question เนาะ question ก็บอกว่าเนี่ยเป็นข้อถามเข้าเเนาะเออจงใจอไมเจออยาให้ปุ่งจังใจนะมันก็จะเป็นปุ่งจังใจเออนะ q u e s มมาถึงก็มันก็ป่าวไว้นะโอเคเรื่องก็จะมีเที่องเพลย์นะเพลย์ในซ้วนเออบางวันเนี่ยเขาติมในปันหาการสังเอาเนี่ยก็นะ เออมันก oh, ็ติดเป็นปุ่มจําใส่เข้านะเฮาก็ติมันในไอคอนนะครับเฮาว่าเฮาไข่มันนี่ให้ขึ้นไข่เสื่อในปันนะอ่าไข่ในปันชมไอนฟังในึงเฮาก็มาปมไปก็เลยครับโอเคอ่แทงลวงเาเนาะแทงลวงดมันติเป็นอันเฮาติกว่าในปันัสตอนเากนะเอ่อาวาชมตยล็อกอเนี่ยดเหมือนกันเกนะทั้งืนั่นแหละครับเนาะว่าอ่มสงคนะ คั้นมาว่านะเอ่อกรยติงเนาะยาะย่อกเนี่ค่าติมาปันนะจีออปชันเิงตัวเนี่ยค่าติมาปันเหมือนอย่างใครว่าก็เช่นมาเนียก็นนะก็จคก็ช่นที่ก็เชินมาได้ซำค่าซำไข่ใส่ค่าซำไ่มาใส่ไอกลค่าเออเนก็ตีเลให้ถือนะก็เนาะเขาก็มาโขงราไอกนไม่กันดด้นะไอกนเขาก็ใกล้แม่มากขงกว่ากนนะคดทติว่าไอซสีไอซสีนะตีค่าค่าติมีเวสังเนี่ยก็นะตีตีไทนะ ข้ก็ติมีไว้สติงไว้นะสติงไว้ด้วยคำข้าไรข้าเนาะข้าก็มาหาไว้อันหนึ่งนะมันก็ติเปลนไว้นะอันมีไว้อยู่สามสิบสองนะสามสิบสองปิกเสีข้าก็ถือมาเสียข้าว่านะออัดปุงหางกาฝักนะแล้วก็ข้าติมาให้ฟังนะทีทีไอ้กนุ่นเนี่ยข้าติมาว่า new image ไอ้กุ่นเนี่ยข้าติว่า g ก a s s อ๋อน oh, okay. ี่เ oh, พ okay. ิ่นก่อโอเคน่ะผิดไว้ติเลิกขั้นในโอเคตัวผิดไว้ในก่ออีซาเทชั่นก่อมานดีก่อค่าค่าสัมมีตินสตตินี่กค่าก t c ในก่อนะกําปนเนาะเฮาก็มาเตือนว่า i a s นกลนะ ยกว่คทติมาปันตนะคทติมาว่านะเอเออารเอออ็นจก็เลยขานะเอจีก็เลยนะแต่ว่าปองวันนั้นและอิก่อนมาเนี่ยอิกอนนั้นคทติมาเสิรนดีดีเลสพารามิเตอร์ขานนะไอซีเนี่ยนะสองตัวสองตัวนั้นยก็สองตัวค่าของมาเรียนรีมันตีเป็นว่าอืมมันติมาในปันไอก่อนนั้นค่าเหตุว้นะไว้ว่าค่าติกว่าเสิร์ฟด้วยอิกอนอันมีไว้สสติงไว้แหละค่าดมันตีมีไว้ เออหกสิบสี่ปอเซกนะติเป็นเีย่นี่ยคติมาตามด้วยกันเอ่อคดติว่านะสติงเนีนะสติงเ่อว่าสติงคัดเซื้อด้วยไรนะสติแบล็คเนี่ยคนะสติงแบล็คนะว่าสติงแบล็กที่ก็กระปุกมันมาอยู่ไว้ที่ในแพกเกจเหมือนกันตามอันค่าอ่าจาวาคลาสค่าเนก็ค่าตับรูกระส่ปันนะอืมนะคดติมาตามด้วยกนนะ โอเคนะมันก็ดีใหญ่ปันเขาจังไหนข้าเนาะก็ปืนไหนนะใส่มันไหนก็มันลองอยากจะตีไหนข้าเนาะที่อัดค่าตีก็ค่าก็เอาไว้อันาทำสิบสองปิกเซลนะอานว่าเปลี่ยนสตีนแปลกว่าสองงานมันจำเป็นไว้หกสิบสี่ปิกเซลนเลก็มันจำตีมันไหนเป็นข้าใหญ่ๆลงๆใช้ข่าเราโอเคลองแมสซิกตายาโลกเอาปุ่นตายาโลกไหนก็มันตีมีหนังไหนใครข้ามันส่งทางเชิงค่ะ